สวัสดีครับ วันนี้วรเชษฐ แดดเปรี้ยง จะพาทุกคนเข้าไป insight เรื่องราวของเด็กหนุ่มอายุ 16 ปี เขาเพิ่งได้เริ่มเรียนหนังสือครับ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป.5 โรงเรียนบ้านท่าอาจจังหวัดตาก เขาเป็นเด็กคนหนึ่งที่ดิ้นรนต่อสู้ในชีวิตมาตั้งแต่อายุ 12 ปี และในวันนี้เขาได้เข้าร่วมโครงการเพาะเมล็ดพันธุ์ด้วยหัวใจ ในโครงการการเดินทางของลูกยางนา ภายใต้มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กครับ เราไปอินไซต์เขาถึงแก่นกันเลยดีกว่าครับ แล้วตัวเราเองที่ได้มีโอกาสได้เห็น
ใช่
ผอ.ได้เห็นครูในโรงเรียนได้เห็นผู้ปกครองดูงานของเราได้เห็นพวกพี่ๆมานั่งดูงานนะ
ครับ
เรารู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจมาก
ยัง
ครับผม
ดีใจยังไงบ้างฮะ
ดีใจที่ผมได้ทำแล้ว ทุกคนได้มาดูไงครับผลงานของผม แบบแล้วน้องทุกๆคนครับ สร้างกันมา
ตอนที่ยังเป็นดินน้ำมันเป็นก้อนตอนที่ปั้นเป็นดินน้ำมันจนมาถึงดินน้ำมันเดินได้เราเห็นงานนี้แล้วเรารู้สึกยังไงกับมันฮะ
รู้สึกทำได้ครับครับผม
แล้วเนื้อสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอคิดว่า เป็นไงบ้าง เนื้อหาที่เรานำเสนอไปเป็นไงบ้าง
ครับผมอยากให้เด็กทุกคนก็เหมือน อยากให้เด็กทุกคนก็เหมือน อยากเก่งกว่าผมอะครับอยากให้เก่งกว่าผมแล้ว ทำให้ดีที่สุดในชีวิตที่ทำได้ แบบ น้องๆที่ทำกันนะครับปั้นดินน้ำมัน ครับผมปั้นดินน้ำมันแล้วแบบ ทำให้สวยกว่านี้อยากทำแต่ก็ความสามารถมีแค่นี้ครับแต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด แล้วให้น้องๆอยากให้น้องๆทำให้ดีที่สุด
อยากฝากอะไรถึง เพื่อนๆที่ ไม่มีโอกาสได้เรียนเหมือนเรา หรือว่า
จะบอกยังไงครับก็ พูดไม่ถูก
เราอยากจะบอกโอกาสที่เราได้รับกับเพื่อนนี้ยังไงหมายถึงว่า เรามีโอกาสได้เรียนเนาะถึงแม้ได้เรียนแบบ2 อาทิตย์แต่ว่าเพื่อนๆในหลายคนยังไม่ได้เรียนนะเราอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาหรือว่ายังไงอยากจะให้กำลังใจอะไรพวกเขาบ้าง
ก็ อยากให้น้องๆที่ไม่มีโอกาสหรือว่า ไม่มี แบบผู้ปกครองดูแลแบบผมนะครับ ก็อยากให้มาโรงเรียนท่าอาจ แล้ว ที่นี่เขารับเด็กที่ไม่มีสัญชาติมาเรียน แล้วอยากให้น้องๆสู้ชีวิตครับผม
การสู้ชีวิตนี่มันดียังไง
ถ้าเราไม่ยอมแพ้ฮะผมไม่ยอมแพ้ชีวิตผมทำดีที่สุดที่ผมทำได้ และดูแลตัวเองให้ดีที่สุด